นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในมหกรรมแห่งการแข่งกระโดดแทมโพลีนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า นี่นะคะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
นี่คือผู้แข่งขันคนแรกคือ
ผู้แข่งขันคนแรกคือใครคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ผมมา เอ่อ
มิสเตอร์
ครูต้นป้นรัก
ครูต้นป้นรักนะคะอ่าต่อไป <laughs> ต่อไปนะคะ ผู้แข่งขันคนนี้ชื่ออะไรคะ
ครูพรสอนรักค่ะ
ก็คืออันนี้นะคะเป็นครูต้นกับครูน้องพรนั่นเองนะคะ ก็คือว่าเป็นสีแดงแดงฤทธิ์กันเลยทีเดียว
ที่ลุ้นสุดก็คือนี่แหละ
อันนี้นะคะเราจะมาลุ้นกันว่าเกาะอกจะหลุดไหม
ไม่รู้กินดี
<laughs> เออ
นี่นี่นี่เป็นชุดชุดอย่างเป็นทางการนะครับของการเต้นแทมเบอรีน
อ๋อ
ใช่ อันนี้คือ
อันนี้
สำหรับ
ชุดออกกำลังกาย
ใช่
อันนี้คือชุดออกกำลังกายโดยเฉพาะ
ของคุณผู้หญิง ใช่อันนี้ก็แบบเอ่อ <laughs> ผมจะผลิต <laughs> จะผลิตมีหลายไซส์นะครับมีหลายไซส์
มีคนบอกว่า สู้ๆนะคะ มีคนบอก คนเข้าฟังบอกว่าสู้ๆนะคะ อ่าใครอยากจะลีนเหมือนอาจารย์นะคะ ตอนนี้
คุณดู ทุกคนเอ่ออันนี้อันนี้พูดจริงแล้วนะคือ เนี่ยเหนื่อยไหมกระโดดแป๊บเดียวกระโดดแป๊บเดียวเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยอ่ะเป็นวัยรุ่น
ไม่เพราะว่ามี practice แล้วเคยเคยเล่นมาก่อนใช่ไหม
อ่า
ผมเล่นทุกวันนะทุกคนเออก็ บอกได้เลยว่าอ่าถ้าเกิดใครขี้เกียจจริงๆนะ ผมบอกได้เลยปีหน้าคุณใช้ทั้งชีวิตอะซื้ออันนี้ไปนะใช้ทั้งชีวิตเหมือนผมอะ แล้วโคตรจะฟินอะคือ อันนี้แบบไม่ได้พูดอวยนะ อย่างที่ผมสอนไปอ่ะมันเป็นหนึ่งนิสัยที่มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลย คุณทำอันนี้วันละสิบนาทีต่อวันคือบางคนไม่มีลู่วิ่งลู่วิ่งแพงไม่มีที่เดินไม่มีที่วิ่ง วิ่งสามสามสิบนาที เอ่อมันมันอะไรไม่มีเวลาเนี่ยตื่นมาเนี่ยเอานี้ไว้หลังเตียงสิบนาทีอ่ะดื้อ ขายได้เออไม่ใช่ ทำไมกูไปคิดเรื่องนั้น <laughs> ง่วงนอนแล้วอ่ะ
โอ้
สนุกไหม
หุ่นลีนมากค่ะทุกคนดูสิ
คุณดูดิ
ภาพสนุกมากอ่ะ
ลีนมากก็คือในกล้องก็คือสีสันสดใสเตะตามากค่ะทุกคนค่ะ
เหรอนะเออ
อ่ะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีเนตตี้ ขอเอ่อทักทายทุกคนก่อนเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายวิดีโอเลยนะครับถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเลยเพราะว่าผมไม่ชอบทำงานหลายรอบก็คือไลฟ์ไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย
ใช่หาอีกกล้องหนึ่งอยู่
นะนะ
อืม
อืมแล้วนี่ก็ตรงจะเปิดไหมคะสลิ
ไม่เปิดค่ะ
<laughs> อาจารย์สั่งสำหรับคนแก่มาให้แม่เราเล่นด้วยกันได้ใช่ไหมคะทั้งวัยรุ่นกับสูงวัยหรือต้องเล่นคนละรุ่นได้จ้ะเอ่อถ้าชอบเอ่ออะไรอ่ะ ถ้าเอ่อบางคนเนี่ยคุณสูงวัยเนี่ย เราออกแบบมาเพื่อที่จะให้ไม่เด้งไม่เด้งเยอะเกินไป
อื
เพราะฉะนั้น
อืม
ม
มันมันแล้วก็เขาจะได้แบบไม่ต้องแบบเสียวไงแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อคนที่คนหนุ่มแบบผมหรือ
คนหนุ่มต้องการความเสียวเหรอ
คนหนุ่มคนสาวใช่ไหมอย่างเราเงี้ยแล้วคนเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบต้องการเด้งมันสนุกไง
อ๋อ
อ๋อ
มันสนุกมัน
โอ้
อ๋อ
สูงมากสูงมาก
โอเค
เลยสูงเลย
นี่ดูดิ
โอ้โอ้โอ้
ซาร่ากับจอร์จ
โอ้จอร์จ
ซาร่ากับจอร์จ
นี่
โอ้จอร์จมันยอดมากเลย
นี่ไม่แล้วแล้ว
โอ้
นี่แม่แล้วแล้วข้อสำคัญนะนี่เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดู คือเอ่อ เวลาเราเราวิ่งอ่ะ ตอนเราเราใช้นี่เป็นลู่วิ่งก็ได้นะคุณคุณอย่าลืม เพราะว่า คุณรู้ไหมลู่วิ่งเนี่ยผมทำผมทำผมก็เล่นลู่วิ่งด้วยไงมันต้องทำสามสิบสี่สิบนาทีอ่ะเพื่อที่ให้ heart rate เราต้องต้องกดกดเยอะด้วยกดเยอะให้แบบให้ให้มันชัน สี่จุดห้าห้า แล้วก็ให้มันเร็วประมาณหก นะ
อืม
หกกว่าถึงจะได้แบบ heart rate เอ่อเต้นหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบไงหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสำคัญ แต่ถ้าคุณวิ่งบนเนี้ย เนี่ยเนี่ยผมผมวิ่งอย่างนี้ตอนเช้า ตอนเช้าผมวิ่งอย่างนี้สิบนาที
อืม
แป๊บเดียว heart rate หัวใจเต้นแรงมาก แล้วก็งานวิจัยบอกว่าวิ่ง เดินน่ะเดิน เดินสามสิบนาที กูเหนื่อยแล้ว เดินสามสิบนาที เท่ากับไอเนี้ยแค่สิบนาทีเอง หมายความว่าถ้าคุณมีเวลาแค่สิบนาที คุณอยากจะ burn ใช่ไหมอยากจะเผาผลาญใช่ไหมให้เท่ากับเดินสามสิบเดินเร็วสามสิบนาทีใช่ไหมอันนี้เลย อันนี้แบบ
อืม มีคนถามว่าเราจะต้องสั่งรุ่นไหนถึงจะผอมและหุ่นดีแบบอาจารย์
เออ
นี่ผมแนะนำรุ่นนี้เพราะว่า โอเค นี่เป็นรุ่นใหม่ของเราลืมบอกไป คนถามมาเยอะมาก นี่เข้ามาใกล้ๆเลย พับขาเก็บได้ บางคนมีบางคนมีมีคอนโดเล็กๆไงเขาอยากจะ มีไว้ ใส่ใต้เตียงได้
อืม
เขาถามคนถามมาเยอะมากเลย แล้วพับขาเก็บได้มันมันไปทุกที่ได้ละ เข้าใจปะ อืมพับขาเก็บได้คราวนี้คุณก็ใส่ ใส่รถได้ใส่อะไรได้ โคตรดีอ่ะ
อืม
สุดยอด
นี่ วันนี้นะ วันที่หนึ่ง ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิต ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตไปเลย อันเนี้ยผมพูดจากตาปากของผมเองเลยไม่ได้ขายของ มันเปลี่ยนชีวิตของผมเลย จากคนที่แต่ก่อนคุณเคยเห็นมาเป็นอาแปะ
อืม <laughs> เอาแปะ
อยากเห็นไหมเอาไปแล้วนะ
มีด้วย
อ่ะนี่ไงรูปแถวนี้เยอะแยะ
มีด้วย รูปรูปเอ่อมีรูปอาแปะปะ
นี่ไงหน้าปก
รูปแต่ก่อนเนี่ย
เนี่ยแถวเนี้ย
audiobook
นี่นี่มาดูอาแปะนี่
มีคนถามแล้วว่าเท่าไหร่คะอาจารย์
สองหมื่นอันนี้ราคาพิเศษ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท คุณไปซื้อเมืองนอกนะ คุณรู้เปล่าผมไปซื้อเมืองนอกนะ ของดีขนาดรุ่นแบบคุณภาพประมาณนี้นะแบรนด์แบรนด์แบบแบรนด์ฝรั่งอะเยอรมันอะ
อืม
เกือบสี่หมื่น
อืม
แถมขนมาไม่ได้อีกแม่งขนมาไม่ได้เพราะมันพับขาไม่ได้ ยังอยู่เยอรมันอยู่เลย
อืม
อืม
ยังมาไม่ได้ นี่ผมได้อันนี้มาโคตรดีใจอะ
อืมเขาถามว่าอันอันที่อาจารย์กระโดดอยู่เมื่อกี้ขนาดใหญ่ขนาดไหนคะพี่
ห้าสิบห้าสิบเอ่ออะไร
จากนิ้ว
ห้าสิบ ห้าสิบนิ้ว ห้าสิบนิ้วแล้วก็รับน้ำหนัก
ผ่อนได้ไหมเขาถามค่ะ
เอ่อผ่อนได้บอกว่าอันนี้ก็ใน credit card บัตรเครดิตนะครับ นี่คุณดู
คนถามราคาเยอะละ
คุณดูอาแปะนี่ คุณดูอันนี้นี่ต่อไปก่อนผม
ซูมเข้าไปเลยค่ะ
สมัยผมเป็นแต่ก่อนจากคนนี้ สู่คนนี้อันนี้
อ
ด้วยแทมโพลีน
ืมกัปตันอเมริกาหรือเปล่าเนี่ย
เออ อันนี้เราถ่ายถ่ายวิดีโอไว้เลยดีไหม ถ่ายไปแล้วใช่ไหม โอเค
เมื่อกี้เราออกราคาไปยังคะคนถามเยอะแยะเลย
เออเหรอ
จ้ะ
คนถามราคาเต็มเลยค่ะ
เออก็ ราคาเต็มสองเอ่อราคาเต็มเนี่ยก็เกินผมจำไม่ได้แต่แต่เกินสามหมื่นอ่ะแล้วถ้าคุณซื้อเมืองนอกเอ่อรุ่นเอ่ออะไรสั่งมาจากเมืองนอกผมผมโดนไปแล้วสี่หมื่นเกือบสี่หมื่น ยังไม่เห็นมาเลยยังไม่เห็นมันป่านนี้อยู่เมืองนอกอยู่เลย อันนี้นะครับสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท โคตรดีอ่ะคุ้มมาก
อืมอลิตาบอกอาจารย์นมยาว
<laughs> เราดูอย่างอื่นกันไม่ได้บอกให้ดูทำนี้นี่กลับมาดูนี้ สายตาอยู่นี่จ้ะ สายตาอยู่นี่จ้ะไม่ใช่อยู่ที่
อยู่ที่นม
นม
นี้มีความเนื้อสัมผัสต่าง
นี่ดูแล้วก็นี่เป็นบันจี้ บันจี้มันก็จะแบบเงียบ
เหมือนเชือกอันที่โดดบันจี้จัมป์ใช่ไหม
นี่ นี่ โชว์นาฬิกา <laughs> เห็นนาฬิกาในจอแล้วมันฟินอ่ะ
ๆอ่ะ
นี่นะถ้าคุณถ้าคุณโดดทรัมโพลีนบ่อยๆคุณก็จะมีเงินซื้อนาฬิกาเรือนละสามล้านแบบนี้นะครับ
นี่ อันนี้คือสรุปว่า
สรุปว่าขายแล้ว
ขายนาฬิกา
นาฬิกาไม่ต้องขายกำไรอยู่แล้วนาฬิกามีอยู่เรือนมีอยู่แบบว่าคนมีแต่คนจะขอซื้อ อันนี้ ผมแบบเอ่ออะไรอะ ภูมิใจนำเสนอเลยเพราะผมรู้ว่ามันใช่คนยังไม่รู้คนนึกว่าแทมโพลีนมีแค่กระโดดเล่นๆเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ จริงๆอะเพราะว่าเพราะว่ามันสนุกอะ มันเลยทำให้เราได้ทำได้ทุกวันไง นะเอ่อพวกลูกๆของผมเนี่ยก็ดูทีวีไปด้วยกระโดดไปด้วย แล้วก็มันมีตัวเดียวก็ใช้คนโคตรทนเลยใช้มาตั้งหลายปีละ แล้วก็ได้อะไร เอ่อรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นบันจี้อาจจะได้น้อยหน่อยก็หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ safe safe เอ่อถ้าใครตัวใหญ่ๆมากหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็ไม่แนะนำถ้าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลโอเค อ่ะร้อยฮะอันนี้ รุ่นห้าสิบนิ้ว สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคาพิเศษนะครับ ราคานี้กำลังจะขึ้นแล้วนะแล้วก็มีอยู่ไม่มีจำนวนจำกัดด้วย
อืม
ตัวที่พอลล่าเล่นอยู่ในพอลล่าเต้นนี่ให้ดูหน่อยเร็ว
เต้นเหรอใช้คำว่าเต้น
ตึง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 
ตึงตะลึง
ดู
ตึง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 
ตึงตึง
ดูเขาสิ
ตึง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 
เนี่ยแล้วแล้ว ดูยูนิฟอร์ม
นี่คือยูนิฟอร์มของการเต้น
อันนี้คือผม
ชุดออกกำลังกายแบบใหม่
ชุดออกกำลังกายนี่ปกติก็เราใช้แบบนี้ออกกำลังกาย
แล้วแต่งหน้าอย่างนี้เต็มยศเลยนะครับทุกคน ตื่น ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามันก็จะเป็นแบบ
ก็ตื่นแบบนี้ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยแล้วก็กระโดดเลยแบบนี้เออ
เป็นยังไงซา
ใช่ไหม
เออ
ร่า
พอพอล่าจะบอกได้เลยพอล่าเนี่ย ตอนที่เขามาโดดใหม่ๆเขาแบบแป๊บเดียวแฮก
ใช่
แป๊บเดียวแฮกเลยคือคนไม่รู้นะว่าคนไม่รู้ว่าแทมโพลีนคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยบนโลกของเราใบนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะเพราะผมแบบอ่านงานวิจัยเยอะมากเรียกว่าขนาดโทนี่โรบินส์ยังนำเสนอเลยอะจริงๆผมซื้อเพราะว่าโทนี่โรบินส์ตอนแรกรู้จักโทนี่โรบินส์ป่ะเขาก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไปไปต้องไปใช้พลังต้องไปให้พลังกับคนเยอะๆอะ
อืม อืมอืม อืม
เขาก็ต้องปลุกพลังตัวเองอะแล้วเขาก็ผมก็เห็นเขากระโดดแทมโพลีนทุกครั้งเลยผมก็ลองไปกระโดดบ้างบอกโอ้โหแม่งฟินว่ะ
อืม อืม
มันแบบรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกแบบเราตื่นเช้ามาแล้วเรารู้สึกแบบนี้เราโอเคเราแบบ
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึก happy กับชีวิตเราแบบกระโดดสิบนาทีเราก็แบบมีพลังไป ทำอะไรในโลกนี้แล้วมันก็สนุกอ่ะเขาจะไม่เป็นวิธีการดีที่สุดในการเริ่ม ผมแนะนำนะ
อืม
ทำทำตามที่ผมสอนตอนบ่ายนะ คือเอากระดานมาอันหนึ่งนะทำทุกวันสิบนาทีแล้วก็ติ๊กไปติ๊กไปติ๊กไป เดี๋ยวคุณจะเห็นผลแล้วคุณจะมาขอบคุณผม
อืม
ปีหน้าคุณเจอตัวเองบอกโหกูจำตัวเองไม่ได้เลยว่ะ
อืม
นะคุณจะ
อืม
อืม
คุณบอกเลยว่าปีหนึ่งผ่านไปคุณก็เป็นแบบไหนอะปีหนึ่งผ่านไปคุณจะเจอตัวเองแบบไหน จะเจอตัวเองแบบเดิมเหรอ
อืม
ปีหนึ่งผ่านไปจะเจอตัวเองแบบเดิมใช่ไหมหรือจะเจอตัวเองแบบที่ว่า เทพบุตรเทพธิดา
ว้าว
นี
คุณจะเจอตัวเอ่งแบบไหน
เออ
จริงไหม
จริง จริง
เออเนี่ยอย่างพอลล่าเนี่ย ดู before แทบจำแทบจำไม่ได้นะแต่ก่อนเขาแบบเป็นตุ่ม
อะไร เหรอ
อันนี้อันนี้ก็พูดเกินจริงอันนี้พูดเกินจริง <laughs> ตอนนี้แบบ lean ลงเยอะเลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
เหรอคะเหรอคะ
อืมแต่ก่อนชุดนี้ใส่ไม่ได้นะ แต่ก่อนต้องแบบไซส์สองเท่าไซส์ เอ็กซ์ แอล
แล้วเขาก็เชื่อหมด
เปล่านะอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมพูดเล่น เขาก็หุ่นนี้มาตั้งนานแล้วนะครับทุกคน โอเคอ่ะใครสนใจก็วันนี้ราคาพิเศษนะเอาตัวเล็กนี่ตัวเล็กหกเหลี่ยมนะครับที่ที่พอล่ายืนอยู่
อ่าสิ
สีส้มก็ราคาเอ่อราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครอยากได้ตัวเล็กหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ ก็โอเคก็นี้ใครแบบใครเผื่อมีใครมีคอนโดเล็กๆ แต่ผมบอกได้เลยนะ คุ้มกว่าลู่วิ่ง เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง เวลาตื่นเช้าถ้าคุณอยากจะได้แบบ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 หัวใจเต้นแรงหน่อยใช่ไหมร้อยยี่สิบประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบมันจะ burn เร็วที่สุดใช่ป่ะมันจะแบบ เอ่อ มันจะแบบว่าเผาผลาญดีที่สุดอ่ะเทรนเนอร์ผมบอก ผมก็ กระโดดเป็นแทมโพลีนนี่แหละ แล้วก็วิ่งเอา แล้วยิ่งดีกว่า ข้อสำคัญคือยิ่งดีกว่าตอนที่ อะไรอะ ยิ่งดีกว่าตอนที่ เอ่อบนลู่วิ่งอีก เพราะอะไรรู้ป่ะ นี่เข้ามาดูใกล้ ทุกครั้ง ที่ขาคุณลง สมมติคุณวิ่งใช่ไหมถ้าเกิดเป็นคอนกรีตใช่ไหม ถ้าเป็นคอนกรีตมันก็กระแทกเลยเนี่ย ทุกครั้งทุกครั้งที่ขาลงไปมันจะกระแทกเลย แต่พอเป็นแทรมโพลีนคุณดูนะ ทุกครั้งที่ขาลงไป มันถูกอะไร ถูกซึมซับความความ ไอเนี้ยตัวเนี้ยคือซึมซับทุกอย่างซึมซับซึมซับแรงกระแทก เพราะฉะนั้นถ้าคุณวิ่งบนนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ผม passion กับแทมโพลีนมากเพราะผมรู้ว่ามันเจ๋ง ผมขายอย่างไม่อาย เพราะผมรู้ว่ามันผมกำลังทำบุญให้กับคนไทย ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันมัน มันเปลี่ยนตัวผมเองแล้วมันจะช่วยมันในในราคาที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ดีคุ้มกว่าไปซื้อลู่วิ่งอะไรตั้งเยอะแยะ แล้วก็ไม่พังไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องใส่รองเท้า ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นตื่นมากระโดดเลย แล้วมันเปลี่ยนชีวิตของผม เพราะว่าผมตื่นขึ้นมาปุ๊บสิบนาทีกูไม่ต้องคิดมากสิบนาที cardio เสร็จแล้ววันนั้น แล้วก็ติ๊กได้หนึ่งติ๊ก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณทำทำสิ่งนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะมันจะเกิด domino effect domino effect แปลว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่ทำได้สำเร็จมันจะอยากทำเพิ่ม เรียกว่าเป็นผลผลลัพธ์โดมิโนอ่ะพอปิดพอได้นิสัยอันนึงมาเนี่ย อันนี้ต้องมีภาพภาพภาพประกอบข้างหลัง
อ่าได้
มีมี domino effect หมายความว่าพอได้นิสัยอันนึงมาคุณจะอยากทำเพิ่มไงคุณก็เริ่มจะไปเล่นกล้ามละคุณก็เริ่มไปแบบ พัฒนากล้ามเนื้ออย่างอื่นด้วยพอรู้ว่าเออ มันรู้สึกดีว่ะเวลาออกกำลังกาย ใช่ไหมอันนี้เรื่องนี้ผมแนะนำนะอย่าลืมไปวิ่งแบบนี้ นี่ ดูดูความแข็งแรงแล้วอ้อลืมบอกไปท่าตอบท่านี้คุณยังทำได้เลย นี่คือท่าที่แบบเออฝึกผมฝึกกล้ามท้องใช่ไหม
มีคนถามว่ากระโดดท่าไหนได้บ้างครับ
โอ้ยมีเป็นร้อยท่าจ้า มีเป็นร้อยท่ามีกระโดด เดี๋ยว
อันนี้ใช้แรงเยอะมาก
แค่เนี้ย เนี่ยอย่างนี้ก็สนุกนะ
อืม
เวลาเราทำดู
ไม่เอากระโปรงเปิด
ทำไม เอา นี่มันมันมันฝึกเอ่อพลังพลังเอ่อตรงคอตรงแกนกลางอ่ะ
ตอนนี้แกนกลางก็ต้องต้องต้องฝึกเรื่องแกนกลาง
เนี่ยดีมากเลยสนุกมากเลย
แล้วไม่งั้น กำลังฝึกเต้นไง
อืม
ต้องฝึกก็คือท่านี้แกนกลาง
แล้วนี่ถ้าเกิดคุณแบบว่าไม่อยากโดนพื้นใช่ไหม
อืม
ก็อย่างนี้ก็ได้
อืม ซุมกล้ามมาซุมกล้ามมาทุกคน <laughs> จริงแข็งแรงมาก
หลังโคตรแข็งแรงเลยทุกคน แบบวิดพื้นอยู่ตรงนี้จะร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ยตั้งทั้งวันเนี่ย
สองร้อยทีต่อวัน
อื
อืม
ม
จริงไหม
ว้าวมากเลยเอาจริง
โอ้ยคุณยังไม่เคยเห็นผมอ่ะยังไม่เคยเห็นพี่อ่ะ
ไม่เคยเห็น
อะไรนะ เขาเรียกอะไร
เออไม่เคยเห็นจะเห็น
ดึงข้อ
ดึงข้อ
จากยังไงล่ะ
ดึงข้อไว้ข้างล่างข้างหน้าจะมาไลฟ์ดึงข้อให้ดู
อืม เจซีบอกว่ามีวิดีโอสอนให้ไหมคะ
เอ่อผมมีกลุ่มนะครับทุกคน มีกลุ่มชื่อกลุ่มคนรักแทมโพลีนโดย Bundit Ungrangsee ในกลุ่มนั้นผมจะลงผมลงวิดีโอไว้เต็มเลย
อืม อืม
คนที่โอ้โหมีสมาชิกเยอะมากนะกลุ่มนั้นนะแล้วก็เอ่อไปดูในวิดีโอนะผมผมลง ลงวิดีโอ กระโดดแทมโพลีนสำหรับคนสูงอายุสำหรับเด็กสำหรับแต่ละท่าสามสิบนาทีต่อวันมีหมดเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดในนั้นเนี่ยมีท่าหลายท่า ออกกำลังกาย แต่ละส่วนของร่างกาย
อืม
ไปดูได้เลยถ้าเกิดใครซื้อแล้วเดี๋ยวจะจะโอ้ยเดี๋ยวเว้ย
จริงเหนื่อยแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> หมอนรองกระดูกทับเส้นกระโดดได้ไหมคะรู้ปะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจต้องถามคุณหมอเนาะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเออเดี๋ยวจะเอ่อ ถ้าสนใจจริงๆก็ inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวให้ทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆตอบเพราะผมจะมีผู้เชี่ยวชาญแบบอะไรอะที่แบบคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้
ตอบอืม
ยี่สิบสามสิบ ปีอะ
อืม
เขาตอบเรื่องพวกนี้ให้นะครับ แต่ passion มากผม passion กับแทมโพลีนมาก
แป๊บเดียวก็คือเหนื่อยได้เลยเนาะเมื่อกี้
จริง
อืมเหนื่อยเลย
สิบนาทีเออสิบนาทีเนี่ยคุณแหกอ่ะไม่คุณแบบว่าบางคนไม่ถึงอ่ะแล้วยิ่งถ้าคุณแบบวิ่งกับมันนะวิ่งวิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ยแป๊บเดียว แล้วพอเราวิ่ง
วิ่งเหรอวิ่งอย่างนี้เหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ว้า
เห็นไหมเห็นไหม
เออน่ารักอ่ะ
เออนะ
วิ่งได้นะ
ระวังนะระวัง
ระวังหลุด
<laughs> คนก็ลุ้นกันอยู่
ไม่หลุดเก็บสีคนลุ้นลุ้นว่าอะไรข้างบนหรือข้างล่างจะหลุด
ลุ้น
ไม่หลุดนะจ๊ะเออกระโดดได้
อ๋อนี่แหละนี่
เคล็ดลับหน้าเด็กของอาจารย์ใช่ไหม
จริงจริงจริงนี่คุณรู้เปล่าว่านี่ ผมมาไปอ่านงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องแทมโพลีนเนี่ย เพราะว่าชอบไง เอ่อด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งของฝรั่ง เขาบอกว่าแทมโพลีนคือ การออกกำลัง the best anti-aging exercise in the world คือเป็นการออกกำลังกายที่ย้อนวัยที่ดีที่สุดในโลก
อืม
นั่นแหละอาจจะเป็นหนึ่งในเคล็ดลับหน้าเด็กของผมก็ได้คือจริงๆอ่ะมันก็มีผมก็ทำหลายอย่างนะแต่ว่าการออกกำลังกายแน่นอนมันต้องเป็น one of the best เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราควรจะทำผมไม่ผมไม่แตะศัลยกรรมเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า ศัลยกรรมผมไม่ทำผมรู้สึกว่า เอ่อผมใช้จิตแล้วก็ใช้ วิธีการอื่นเพราะผมกลัวศัลยกรรมไง แล้วก็โบท็อกเบอร์เทอร์ฟิลเลอร์ไม่มีเลยนะครับนี่หน้าหน้าหล่อๆอันนี้นะครับหน้าหล่อๆเด็กๆอันนี้นะครับคุณ อันนี้ pure บริสุทธิ์ ไม่เคยโดน ไม่โดนเข็มชายไม่ใช่ไม่เคยโดนเข็มหมอ
เก็บใช่ เอ
จะเล่นตัวเอ้ง
ยตายแล้ว
ไม่โดนคนมือชาย
ไปกันใหญ่แล้ว
ไม่พูดเล่นไงเพราะเขาชอบบอกว่าบริสุทธิ์ไม่เคยโดนผ่านมือชายใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คืออ่าไม่บริสุทธิ์ไม่เคยผ่านเข็มหมอมาหน้าหน้านี่บริสุทธิ์มากเลย
อืม
อยากได้หน้าบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาออกกำลังกายเยอะๆเพราะว่าคุณจะมีเลือดฝาดแบบว่าหน้าอะไรอะเลือดจะสูบฉีดดี
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมพอละ
อืม
คุณหมอพอละ
เหี้ย
ดูสิ
ไม่เหนื่อยนะวันนี้
เหรอ
ใช่
กระโดดแล้วจะเซ็กซี่แบบนี้ป่ะ
อันนี้อันนี้อ่ะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
เออเขาก็ตกลงขายอะไร
ก็คือมัน
ซี เอฟ คอนสวนะคะพี่ภาวัน ซี เอฟ มา
โอเค
อืม
อ่ะใครสนใจก็รีบ ซี เอฟ เพราะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะแบบว่า import มาไม่เยอะนะ ก็เอ่อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คุณไม่ต้องไปหาเลยไม่ต้องไปหาที่ Lazada อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเราเป็นผู้ตัวแทนผู้จำหน่ายตัวแทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยแล้วก็บอกว่า เวลาคุณถ้าเกิดจะไปซื้อ Lazada อัน สามพัน สี่พัน หกพัน อะไรพวกนี้นะมันก็มีแต่ว่าก็อันนั้นเป็นแบบคุณใช้พับแป๊บเดียวก็จะทิ้งอะเหมือนผมอะเพราะผมไปโดนพวกนั้นมาแล้ว มันเจ็บเข่าอะมันแบบกระโดดก็มีเสียงแก๊ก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 แล้วเดี๋ยวขามันก็แบบขามันก็แบบเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วคราวนี้กูมันโดดไม่มีความสุขละ <laughs> คนคนนี้แบบว่ามันก็ไม่ฟินแล้วกูได้ยินเสียงมันตลอดเลยอะแล้วก็มันก็โยนทิ้งหมดเลยพวกของถูกๆอะ
อืม
โอเคอันนี้คือของคุณภาพ ของคุณภาพจากเมืองนอกโอเค ไปเลยดีป่ะ
อะ
ใครสนใจ ซี เอฟ ลืมบอกไป
เออเออเออ
พอล่าพอล่าพอล่าแนะนำหน่อย
แนะนำว่า
แนะนำบอกราคา
อันนี้คือละ
เขาอาจ
อ่าฮะแบบนี้นะคะขนาดห้าสิบนะคะที่อาจารย์กระโดดอยู่เมื่อกี้นะคะอันนี้ดีมากๆเลยก็ราคาตอนนี้จริงๆราคาเต็มก็คือ สี่หมื่น นะคะแต่วันนี้ให้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะดีมากๆไม่กระโดด ยังไงให้สวยก็คืออันนี้แหละเออ่
นี
แล้วแบบอันนี้แบบนี้นะคะเล็กกว่าหน่อยนะคะจะดูว่ามันอันนี้เป็นทรงกลมนะคะนี่เป็นหกเหลี่ยมนะคะใช้เป็นยันได้ด้วย หกเหลี่ยมนะก็อันนี้เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะคะก็อันนี้จะเป็นพื้นที่เล็กลงหน่อยนะคะก็โดดคนเดียวแบบนี้ได้สบายสบายมากๆเลยนะคะสนใจแบบไหนก็ตาม ซี เอฟ ได้เลยนะคะทั้งสองรุ่นเลยใน Inbox หรือว่าใน ไลน์ แอดก็ได้นะคะ B at บัณฑิตนะ B U N D I T ซื้อตัวนั้นได้เลยจ้ะ อยากสวยอยากหน้าเด็กอยากหุ่นดีกระโดดแทมโพลีนสิจ๊ะ
นี่
เออ
อ่ะ อ่ะกระโดดปิดท้ายหน่อยค่ะ
กระโดดไงให้
กระโดด
กระโดด
เซ็กซี่
สุดท้าย
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน
นี่ อีกท่าหนึ่งง่ายๆถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไรก็กระโดดก็กระโดดตบดูทีวีอย่าดู
โดดตบโดดตบเออ
Netflix โดยไม่มีแทมโพลีน
เออ
นี
นี่สั่งเลยผมไม่นะแบบนั่นไม่เคยแบบไม่ค่อยนะแบบนอนดู
่
Netflix ธรรมดาธรรมดาไม่มีนะ ต้องต้องแบบ move อะต้อง move อะไม่งั้นเราแบบว่ารู้สึกเป็นคนแบบเป็นอะไร เป็นเอ่อเป็นคนขี้เกียจหรือไงเป็นคนเป็นคนแบบ
อืม
เฉยชา
เออแต่ว่า
ไม่มี energy เนาะ
ไม่ได้ burn อะไม่ได้ burn เดี๋ยวพุงออกเดี๋ยวพุงออกเข้าใจเพราะฉะนั้นก็อย่าดู
เออ
Netflix โดยไม่มีเจ้าสิ่งนี้อยู่ นะครับแล้วคุณจะรู้สึก มีความสุขกับชีวิต
โอ้ ซี เอฟ กันเพียบเลยนะคะ
นี่เสียเพียบเลย
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะ จะหมดแล้วนะขายดีมากคุณรู้ไหมว่าผมเอ่อขายทำพลีนะ แค่แบบไลฟ์เล่นๆอย่างนี้นะคุณรู้ว่าขายมาพัน น่าจะพันสองหรือพันสามอ่ะ
โอ้
พันสองหรือพันสามนะตัวเท่าไหร่ตัวละเฉลี่ยสองหมื่นใช่ไหมก็กี่กี่ล้านแล้วอ่ะจำไม่ได้ละ
อืม
เนี่ยก็ยอดก็หลายหลายล้านอ่ะโอเค
ต้องการสั่งซื้อค่ะ ก็คือ
โอเค
ก็คือ inbox เลยนะคะ ซี เอฟ นะคะ inbox ถ้าคนต้องการสั่งซื้อนะคะบุญรักษาใช่ไหมไม่รู้จะสั่งซื้อยังไง inbox เลยนะคะถามต้องการซื้อแทมโพลีนแบบนี้อันใหญ่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะแบบนู้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะแบบไหนก็ได้เนาะนะสามารถไปถามทีมงานบอกตอนนั้นได้เลยแล้วก็จะมีเลขบัญชีให้โอนเลยนะคะหรือว่าช่องทางอื่นๆ แต่ตอนนี้อยู่ที่เดียวเนาะ
ใช่
นะก็ไปตรงนี้แหละ inbox แหละง่ายสุดนะคะ
ผม เอ่อใครสนใจนะรีบสั่งเข้ามาเพราะว่าผมบอกได้เลยว่า คุณตัดสินใจไปเลยมันเปลี่ยนชีวิตคุณผมกล้าพูดคำนี้ผมถึงแม้ขนาดโทนี่โรบินส์สิบสองไอ้สิบสองข้อแห่งสุขภาพของเขาหนึ่งในข้อหนึ่งยังมีแทมโพลีนอยู่เลย บอกว่ามันเป็นการมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีท็อกซ์ดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกายเพราะไปกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองไงเรื่องนี้คนไม่ค่อยรู้เพราะว่าการออกกำลังกายน้อยประเภทอะที่มันจะขึ้นลงแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
อันนั้นแหละคือการกระตุ้นกับต่อมน้ำเหลือง
คุณหมอคุณหมอเมนเมนทอคุณ
คุณหมอ
แบบมีที่จับราคาเท่าไหร่คะ เมนทออะไร
แบบมีที่จับ ราคาเท่าไหร่วะ เอ่อเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปแล้วกันก็แถวๆเนี้ย
Inbox ไปเลย inbox ไปเลยคุณหมอนะคะ ถามได้เลยนะคะ
ใช่ แต่มีที่จับอันนี้ก็มีที่จับนะจริงๆแล้ว
อืม
สองอันนี้มีที่จับแต่อยู่ข้างหน้าไง
อืม
อยู่ข้างหน้า
อืม
อันนี้ก็คือเราเอาที่จับออกเพราะผมไม่ชอบเกะกะใช่ไหมแต่บางคนชอบมีที่จับอันนี้มีที่จับให้ไปด้วยเลยนะครับทุกคน หรือว่าถ้ามีที่จับใครต้องการแบบที่เป็นผู้สูงอายุจะมีที่จับสองข้างแบบนี้
อือฮึ
อันนั้นก็ราคาก็แถวๆนี้แหละหมื่นเก้าสองหมื่นหนึ่งพันเก้าผมจำไม่ได้ละ
อยากถามไปที่ inbox ได้เลยง่ายสุด
ใช่แล้วทีมงานรอตอบอยู่นะครับ เอาละ
ไปแล้วใช่ไหม
ใครสนใจก็ ซี เอฟ เข้ามา
โอเคค่ะ bye bye ปรบมือ bye bye หน่อยแล้ว จุ๊บจุ๊บอันแน่ อาจารย์ทำบ้างไหมคะ เหมือนครูพละอันแน่